ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมครับมื้อนี้ ก็สิพาพี่น้องนะครับมา เบิ่งครับ ว่าลักษณะพ่อแม่พันธุ์ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับมีลักษณะเป็นจั่งใดนะครับ ครับก่อนอื่นครับเราก็มาเว้าถึง ไก่ที่ไปที่มานะครับของไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับ ว่ามีที่ไปที่มาจั่งใดนะครับเนาะ ครับสำหรับที่ไปที่มาของไก่ประดู่หางดำนะครับก็ เป็นไก่พื้นเมืองนะครับ ของไทยเรานะครับเนาะผมเป็นไก่พื้นเมืองไก่พื้นบ้านนะครับของประเทศไทยนี่แหละครับแต่ว่า มีการนำนะครับ ไก่ประดู่นะครับไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับให้มีความแข็งแรงนะครับทนต่อโรคนะครับ ไข่หลายนะครับผม <coughs> อก ใหญ่ไหล่กว้างนะครับให้มีลักษณะที่แข็งแรงสมบูรณ์กว่าเก่านะครับโดยมหาวิทยาลัย เชียงใหม่นะครับผมก็เลย ได้ชื่อว่า ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับผมครับนี่ก็เป็นที่ไปที่มานะครับ ของไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับ ส่วน ลักษณะนะครับของพ่อพันธุ์นะครับก็สิมีลักษณะ ปากดำขาดำนะครับสร้อยคอนะครับตัวผู้สิมีสร้อยคอนะครับสร้อยคอสร้อยหลังนะครับสร้อยคอสร้อยหลังของไก่ประดู่หางดำนะครับก็สิเป็นสีแดงนะครับสี แดงเปลือกบักขามนะครับ ขนหางสีดำนะครับขนทั้งตัวของเขารวมๆก็สิเป็นสีดำ ปนกับแดงนะครับเนาะ นี่ก็เป็น ลักษณะนะครับขาดำขาดำนำนะครับเด้อขาก็มีสีดำ ลักษณะตัวโดยรวมนะครับของไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับ ก็สิมีอีกแบบหนึ่งนะครับก็สิมีแบบนี้ครับ ขนดำปากดำขาดำสร้อยดำนะครับแต่ว่าเนื้อของเขาก็ยังเป็นสีเหลือง สีเหลืองปนขาวอยู่นะครับเนาะ ครับ ก็มีคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับสีมีสร้อยคอสีดำครับสร้อยคอสีแดงสร้อยหลังสีแดงนะครับ ลักษณะของพ่อพันธุ์ไก่ประดู่หางดำนะครับ ครับเมื่อกี้พ่อพันธุ์แล้วนะครับส่วนต่อไปนี้เราก็สิมาเบิ่งนะครับ ลักษณะแม่พันธุ์นะครับของไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับ ลักษณะแม่พันธุ์ของไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับก็ สิมี ขน สีดำเบิดโตเลยนะครับเนาะบ่มีสร้อยนะครับตัวแม่บ่มีสร้อย ปากดำขาดำ หน้าก็สิมี ดำนะครับมีดำแหน่แดงแหน่นะครับเนาะ <laughs> มีทั้งสองนะครับสำหรับตัวแม่นะครับไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับมีลักษณะประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ สำหรับในส่วนของน้ำหนักนะครับ ตัวผู้นะครับ ที่ผมเลี้ยงได้ก็โตเต็มที่นะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ก็มีน้ำหนักประมาณ 3 โล 3 โล 7 นะครับ 3 โล 7 3 โล 8 นะครับ แต่สิ 4 โลครับ สำหรับตัวแม่นะครับ ก็ 2 โล 2 โลกว่านะครับ 2 โล 5 2 โล 8 นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับไก่พ่อแม่พันธุ์ประดู่หางดำนะครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องสาวสงบแชนแนลนำครับเด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับ ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ